อยากขายของออนไลน์นะ แต่ไม่รู้จะขายอะไรดี คุณเชื่อไหมครับ นี่คือหนึ่งในปัญหายอดฮิตเลยนะครับ ของคนที่เข้ามาปรึกษาโค้ชบีครับว่าอยากจะขายของออนไลน์เป็นรายได้เสริมนะ แต่ประเด็นคือไม่รู้จะขายอะไรดีโค้ชบีช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ ว่าขายอะไรดี หนูจะไปหามาขายเอาแบบขายดีๆ ยอดปังๆเลยนะครับโค้ชบีจะบอกเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้ครับว่าอะไรขายดี เพราะเดี๋ยวนี้มันมี AI ช่วยบอกคุณแล้วครับว่าอะไรขายดี คุณไม่ต้องมโนเอาเอง และไม่ต้องมาถามโค้ชบีแล้วครับ เพราะโค้ชบีก็รู้ดีไม่เท่ากับ AI บน TikTok ครับ คุณเชื่อไหมครับว่า AI TikTok จัดลำดับสินค้าขายดีให้คุณหมดแล้วครับผมแบ่งเป็นหมวดหมู่ออกถึง 10 หมวดหมู่ครับ แล้วแต่คุณเลยครับว่าคุณชอบหมวดหมู่ไหน ถนัดหมวดหมู่อะไร คุณก็เอาสินค้าที่ขายดีในหมวดหมู่นั้นมาติดตะกร้าขายที่หน้าร้านของคุณเอง และการเป็นนายหน้า TikTok นะครับ คุณยังไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเป็นของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องลงทุนกับสินค้าก่อนเลยนะครับ คุณจับเสือมือเปล่าได้เลยครับ เลือกสินค้าแต่ที่สินค้าขายดีติด top 20 1-20 อันดับแรกเอามาติดตะกร้าขายในคลิปของคุณครับ คลิปของคุณก็จะมีโอกาสคนซื้อสูงมาก เพราะมันมีแต่สินค้าขายดีๆ ลงบนคลิป แต่เชื่อไหมครับ พูดมาทั้งหมดเนี่ยคนไม่ถึง 5% ครับที่ทำแบบนี้เป็น และแน่นอนครับ คนที่จะทำแบบนี้เป็นก็ต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาการทำ TikTok อยู่พอสมควรเลยแหละครับ แต่ตอนนี้มีข่าวดีครับโค้ชบีสอนวิธีการเป็นนายหน้า TikTok ติดตะกร้าสินค้าขายดีให้คุณหมดแล้วครับผม ซึ่งโค้ชบีเอามารวมประมวลไว้ในหนังสือเล่มนี้ครับ ชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนครับ เป็นหนังสือที่โค้ชบีเขียนเองกับมือครับ แล้วรู้ครับว่าจุดอ่อนหรือปัญหาของคนอยากทำออนไลน์ แต่ทำไม่ได้ เพราะอะไรอย่างเช่นกรณีของปัญหาเรื่องนี้แหละครับ เรื่องที่ว่าไม่มีสินค้าเป็นของตัวเอง ไม่รู้จะขายอะไรดี ควรจะเอาอะไรมาขายก็นี่แหละครับโค้ชบีเลยเอามาเปิดเป็นประเด็นของคลิปนี้นะครับ เนื้อหามีอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วครับ ตอบโจทย์คุณว่าคุณจะมีวิธีการหาสินค้าขายดีที่ AI TikTok เขาจัดสรรมาให้แล้ว เอามาขายที่หน้าคลิปของคุณได้อย่างไรครับผม และหนังสือเล่มนี้นะครับ ยังสอนละเอียดชนิดที่เรียกว่าจับมือทำกดปุ่มตาม วงให้คุณเห็นเลยว่า คุณต้องกดปุ่มไหนอย่างไร คุณถึงจะได้สินค้าขายดี แล้วที่สำคัญนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องสต็อกของ เพราะการทำแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นนายหน้า TikTok ก่อนครับ และเมื่อคุณเป็นนายหน้า TikTok แล้วคุณขายดี มียอดค่าคอมมิชชั่นเข้ารัวๆ คุณค่อยหาสินค้านั้นมาขายเองครับผม ปิดประตูขาดทุนแน่นอน เพราะตอนคุณเป็นนายหน้าเขา คุณรู้แล้วว่ามันขายดีใช่ไหมล่ะครับ พอคุณหาสินค้ามาขายเอง คุณก็ปิดประตูขาดทุนนั่นเอง และถ้าคุณทำตาม 3 step ที่โค้ชบีสอนลงไปในหนังสือเล่มนี้นะครับ คุณจะมีรายได้หลักล้านต่อเดือน ง่ายๆเลยครับ เพราะ step ที่ 3 มันคือ step ที่สอนให้คุณเนี่ยไปเปิดรับนายหน้า ให้คนอื่นเอาสินค้าของเราไปช่วยขาย คุณไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวเลยครับผม ถ้าคุณอยากรู้วิธีการและขั้นตอนทั้งหมดที่โค้ชบีพูดไปนะครับ ในหนังสือเล่มนี้มีคำตอบให้คุณหมดแล้วครับผม ถ้าเกิดคุณอยากหารายได้เสริมจาก TikTok โดยที่คุณยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีนะครับผมโค้ชบีแนะนำให้คุณกดสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านศึกษาได้ด้วยตัวเองเลยนะครับผมที่ตะกร้าสีเหลืองของคลิปนี้ครับผมถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับในการหาเงินออนไลน์หรือหาเงินบน TikTok นะครับกดติดตามกดหัวใจกด save โพสต์คลิปของโค้ชบีเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าเวลาที่โค้ชบีมีคลิปอะไรใหม่ๆ คุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์